สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานนะครับวันนี้พาพี่น้องมาหางัวงามครับพันธุกรรมดีๆราคาถูกๆราคาเกษตรกรจับต้องได้พี่น้อง กลับมาอีกครั้งนะครับตามคำเรียกร้องของ FC นะครับหอยดิววัวงามอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามพี่น้อง บ่เสียเวลาครับทักทายกับหอยดิวได้เลยครับผม
สวัสดีครับ
หอยดิวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้คือที่เด็ดกันแท้
ครับผมมือนี่ครับแต่ น้ำหัวน้ำมาเลยครับ
เอาเกรด A บวกบวกเลยเนาะ
แมนครับ
สุดยอดพี่น้องพันธุกรรมมื้อนี้ได้แม่ลูกมา2โคม
แม่ลูกสองโคมตัวผู้สองตัวครับพ่อพันธุ์
ผู้รออนาคตพ่อพันธุ์2ตัวนะครับเนาะ
แมนครับ
พิกัดบ้านไหนครับ
บ้านสงเปือยตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเบอร์โทร
ครับผม
0616679720 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกัน
การรับ
เฟซบุ๊กซื้อเสนีปัตคำภาษาไทยการรับประกัน1 เดือน
1 เดือนยาวนาน
ครับผม
การขนส่งส่งแบบไหนครับ
ส่งฟรีภาคอีสานราคาตรงกันส่งฟรีทั่วไทยครับผม
อ๋อแต่ส่งได้ทั่วทุกภาคเนาะภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ตะวันออกตะวันตกอยากได้โทรมาสอบถามครับ
แมนครับ แมนครับ
เอาบ่เสียเวลานะครับไปตัวแรกแหกหมานครับ
เอา
ตัวแรกแหกหมานครับพี่น้องมาชมที่เด็ดพันธุกรรมดีๆของหนุ่มหล่ออนาคตพ่อพันธุ์ตัวนี้ลูกพ่อได้ครับ
ลูกชายซุปเปกอายุ8 เดือนครับ
ลูกชายซุปเปอร์เอ็กอายุ8 เดือน
ครับผม
เอกสารใบหลอดมีครบเนาะ
มีครบครับ
พี่น้องเบิ่งเนื้อหนังต้นโตเพิ่น พันธุกรรมนี่เกรดพรีเมียมเลย
แมนครับ
อายุเท่าไหร่ก็
อายุ8 เดือนครับ
8 เดือน
เกิดจากแม่ F3 นะครับ
เกิดจากแม่ F3 ใกล้จะเป็นเลือดร้อยแล้วตัวนี้
แมนครับ
พี่น้องเบิ่ง งัวน้อยแค่8 เดือน เบิ่งเนื้อหนังต้นโตเพิ่นเลี่ยมโตเพิ่น
โคตรครับ
แผ่นหลังพี่น้องแผ่นหลัง ไข่หนาๆตันๆไข่ดำ2 ใบครับไข่ดำ 2ใบเสมอกระดูกใหญ่เนาะ
หลังกว้างครับ ลูกใหญ่แห้งครับ
กระดูกใหญ่เม็ดสีจัดจ้านแล้วก็ไม่มีจุดมีด่างไม่มีแป้วเลยนะครับพี่น้อง
แมนครับ
สมบูรณ์แบบ perfect เลย
สมบูรณ์แบบแมนครับ
พี่น้องเพิ่นสูงร้อยเท่าไหร่ครับตัวนี้
130ครับ
สูง130กับอายุแค่7 เดือน
8 เดือนครับ
8 เดือน
ครับ
เอกสารใบหลอดมีครบนะครับเนาะ
มีครบครับ
พี่น้องเบิ่งแผ่นหลังเพิ่น
นอนเดียวกันกับตัวครับหลังนี่ หลังบักใหญ่
<laughs> หลังกว้างครับพี่น้องเบิ่งว่าพันธุกรรมดี
แมนครับ
เกิดจากแม่ F3 สูง130ลูกชายซุปเปอร์เอ็ก8 เดือน
แมนครับ
ราคาเปิดไปเท่าไหร่ครับตัวนี้
เปิดไว้ 42,000 บาทครับ
42,000 บาทกับหนุ่มรออนาคตพ่อพันธุ์พี่น้องเกรดพรีเมียม เบิ่งเนื้อหนังต้นโตเพิ่นราคาก็เป็นราคาห้องเนาะ
แมนครับ
เป็นราคาห้องแล้วก็ต่อรองได้ครับพี่น้องเชื่อง
ต่อรองได้ครับ แมนครับ
ไผมักอนาคตพ่อพันธุ์เอาไปปั้นเอาพี่น้องหนาๆใหญ่ๆแบบนี้หายากครับ เบิ่งเผาเบิ่งเล็บ
สวยครับทุกอย่างครับ
perfect ทุกอย่างเลยพี่น้อง
สวยโดยธรรมชาติครับเล็บก็บ่ได้แต่งแมนครับบ่ได้แต่ง
บ่มีหม่องติ บ่มีหม่องติครับพี่น้องตัวนี้ครับ
ครับ
42,000นี่คือราคาห้องนะครับพี่น้องราคาห้อง ราคาตรงกันกับส่งฟรีในตัวไทยนะครับ เบิ่งเนื้อหนังต้นโตเพิ่นเลี่ยมโต อายุนี่แหละพี่น้องเบิ้งอายุว่าอายุ8 เดือนครับพี่น้อง
ครับ
นี่เรายังไม่ต้องเต็มห้อง
ว่าในเต็มครับ
ไม่ต้องเต็ม8 เดือนพร้อมได้พี่น้อง7
ครับ
เดือนกว่าซ้ำ เบิ้งเนื้อหนังต้นโตเพิ่น 42,000 เป็นราคาร้องนะครับเป็นราคาร้อง
ครับผม ครับ
ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับราคาตรงกันก็ส่งฟรีทั่วไทยเอาหนารอๆจึงเชื่องครับ ไปมักสาย อนาคตพ่อพันธุ์พี่น้องนี่เอาไปแต่งเอาไปปั้นเอาครับ
งัวรอบ่อึดครับแต่ว่างัวถือใจหายากครับ
งัวรอนี่ก็บ่เออแต่ว่าที่สมบูรณ์แบบนี้หายากครับพี่น้องนี่
แม่นครับ อึดครับ
ลูกของ ซุปเปอร์เอกเนาะ
ครับ
7 เดือนกว่าครับจะเข้า8 เดือนครับ เปิดไปที่ 42,000 บาทนะครับเป็นราคาร้อง ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีได้ครับพี่น้องราคาตรงกันส่งฟรีทั่วไทย ขอแค่บ่ขาดทุนไปส่งได้เบิดครับพี่น้องนี่ให้พี่น้องแบ่งปันพันธุกรรมเกรดพรีเมียมแบบนี้
แม่นครับ
ชุดต่อไปครับ ตัวต่อไปตัวที่2ครับเป็นหนุ่มหล่ออนาคตพ่อพันธุ์ตัวนี้ก็ใส่ใหญ่เฮือนนะ
ใส่ไงครับสูง 135วีเอลโลโจครับ
ลูกพ่ออะไรครับตัวนี้ อันนี้ลูกชาย VL Rojo อายุเพิ่นได้เท่าไหร่แล้วครับตัวนี้
อายุ11 เดือนครับ
อายุ11 เดือนตัวนี้ก็โครงสร้างใหญ่
แม่นครับ ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่
สูง 130กว่าๆเนาะ
35ครับไปหา140พุ่นละครับ
อายุจักเดือนครับตัวนี้
11 เดือนครับ
11 เดือนยังไม่ถึงปีนะครับลูกชาย VL Rojo เอาไปเป็นอนาคตพ่อพันธุ์พอคุ้มฝูงได้ พี่น้องเบิ้งเนื้อหนังต้นโตเพิ่นเม็ดสีสองฝั่งเหมือนกัน
เหมือนกันครับบ่มีไล่ครับ
เม็ดสีสองฝั่งไม่มีจุดมีด่างนะคือประกัน ไม่มีจุดมีด่างครับไข่เต็มใบครับไข่ดำนี่สีสองฝั่งเลยสูง135ใส่ใหญ่ๆแบบนี้ ราคาเปิดไปแพงไหมครับตัวนี้
เปิดไป27,000พ่อครับ
เอาเบาๆ 27,000 บาทอันนี้คือราคาร้องนะครับพี่น้องไซส์135บวกลูกชาย VL Rojo ครับที่เด็ดเลย
ใหญ่ครับใหญ่
สำหรับปูงบปลาไหลเขาตัวนี้ไปก็ได้พี่น้องเอาไปเป็นพอพันธุ์พอคุ้มฝูงได้สบาย
แม่นครับ
กับราคานี่งัวยังไม่ถึงปี 27,000 ต่อรองได้ส่งฟรีได้
ครับ
พี่น้องเฉพาะค่าส่งก็หลายบาทแล้วครับ
แม่นครับ
อ้อยเดียวว่าแต่ว่าขาดทุนเพิ่นส่งให้เบิดแล้วครับพี่น้องว่าแต่เหลือพ่อได้เหลือค่าก๋วยเตี๋ยวเนาะครับ
แม่นครับ
27,000 บาทครับที่เด็ดของ VL Rojo ครับหนุ่มหล่ออนาคตพ่อพันธุ์ตัวที่2เบิ่งเม็ดสีแข้งขา เพอร์เฟกครับอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวชมตัวต่อไปครับ เดี๋ยวชุดต่อไปนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าสู่ชุดแม่ลูกพันธุกรรมดีๆวันนี้มี2โคมเนาะ
แม่นครับ
วันนี้มีแม่ลูกอยู่2โคมครับสวยๆเอาเบอร์หนึ่งโคมแรก เป็นแม่ลูกเป็นแม่หัวโล้น
แม่หัวโล้นลูกแรกครับผม
ลูกแรกพร้อมเอาสายพัฒนาพี่น้องราคาย่อมเยา แม่ลูกลูกสาวลูกพ่อใดครับตัวนี้
ลูกสาววิโก้2 ล้านครับ
ลูกสาวพ่อวีโก้2 ล้านได้จักเดือน
ตัวนี้4 เดือนครับ
4 เดือน
3 เดือนกว่าครับมันเขา
3 เดือนกว่าเอกสารใบหลอดมีครบเนาะ
แม่นครับ มีครบครับ
ครับพี่น้องเอาสายพัฒนาราคาเบาๆ แม่เพิ่นสูงเลยร้อยเท่าไหร่ครับ
140บวกบวกครับ
แม่สูง140บวกๆอันนี้คือตีตามไปเนาะ
แม่นครับ
อันนี้ VL Rojo เอ้วิโก้
วีโก้2 ล้านครับ
2 ล้าน3 เดือนติตัวนี้
แม่นครับแม่นครับ
พี่น้องเบิ่งเนื้อหนังต้นโตเพิ่นเลี่ยมโตเพิ่น แม่สูง140เป็นแม่ลูกแรก
แม่ลูกแรกครับ
ก็เป็นงัวงามแล้วเนาะนี่พี่น้อง
แม่นครับ
งัวงามสวย
แต่ว่าราคา เบาๆเลยครับ
ๆราคาถูกๆเลย
แม่นครับ
เอาแม่ลูกแรกครับแม่หัวโล้นลูกสาววิโก้2 ล้านเบอร์ 1ราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้29,000พ่อครับ
เอาเบาๆ29,000 บาทนะครับเป็นแม่สดลูกสวยแม่ลูกแรกครับ
แต่ตอนมันอ้วนนี่แต่ตอนอ้วนเขาเจ้าให้40,000กว่าพุ่นนี่ตอนท้องอ่ะ
เป็นแม่หัวโล้น ตอนท้อง
แม่นครับ
งัวงามพี่น้องงัวงามเป็นงัวงามเหรอครับ
มันมาพลาดนะมันคนเลี้ยงแหละครับน้ำเลี้ยงขาด
นี่ครับลูกสาวเพิ่น สวยๆเลยครับ โคมนี้นะครับ29,000 บาทเป็นราคาร้อง ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีทุกภาคอีสานนะครับ ราคาตรงกันกับส่งฟรีในทุกที่ครับพี่น้องสวยๆ แม่ก็สดลูกก็สวยครับใบหลอดครบ
มีครบเบิดครับ
พี่น้องเบิ่งเลี่ยมโตเบิ่งลูกสาวเพิ่น ถึกตัวละหมื่นกว่าบาทเนาะ
ครับ
เฉลี่ยแล้วก็ราคาก่อนต่อก็อยู่ที่ตัวละ 14,500 นะครับพี่น้องนี่เอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับโคมแรกแหกหมานครับ29,000เนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวชุดต่อไปครับ ตัวต่อไปตัวที่สองครับพี่น้องที่เด็ดง่วงงามครับใจลูกเทพๆครับ เบอร์ 2นี่เป็นแม่ลูกลูกสาวพอไดครับ
ออกฟอร์ดครับ
ลูกสาวออกฟอร์ดโรโจ้เนาะ
แม่นครับ
ได้พ่อเดือนไปแล้วครับเนี่ย
14 วันครับ
14 วัน
สะดือเพิ่งรุดครับ
สะดือพึ่งรุดครับพี่น้อง
ครับ
ได้ให้ลูกงามครับเนาะ
สุดยอดครับ
แม่เพิ่นกับสีสดครับพี่น้องสีสดแดงโบดเข้ม
ใส่ข้อพวกนุ่มกำลังมากครับ
เดี๋ยวไล่ลูกมาให้พี่น้องเบิ้งแม่ไปพางๆก่อนพี่น้องแม่เพิ่นสูงร้อยเท่าไหร่ครับตัวนี้
150ครับ
แม่สูง150ครับไซส์ใหญ่ยักษ์นะครับพี่น้องเอาใส่ใหญ่กับลูกสาว ลูกสาวพอได้ครับผมตัวนี้
ออกฟอร์ดครับ
ออกฟอร์ดโรโจ้เนาะ
แม่นครับ
ได้จักมือก็
14 มือครับ
14 มือได้2 อาทิตย์พี่น้องเบิ้งว่า2
ครับ
อาทิตย์ครับลูกสาว เห็นที่แรกว่ามันโตผูครับตัวนี้ อันนี้เป็นลูกโตที่ไหนครับ
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองเนาะ
แม่นครับ
สีสดครับแม่แดงไม่มีจุดมีด่างครับทั้งแม่ทั้งลูกลูกสาวได้14 วัน เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับครบเลยครบนี่
47,000ครับ
47,000 บาทพี่น้องแม่ลูกใส่ใหญ่ๆครับแม่สูง160ไป150นะครับ
อดีตงัวเงินแสนนะครับลูกแรกเพิ่นขายแสนกว่าครับ
อดีตงัวเงินแสนพี่น้องเบิ่งลูกสาวแค่14 วัน เอกสารใบหลอดมีครบนะครับพี่น้องนี่47,000 บาทครับแม่ลูกลูกสาว สวยๆครับพี่น้อง ก็เป็นราคาห้องเนาะ เป็นราคาห้องต่อรองได้นะครับพี่น้องแม่อ่างใหญ่หนาลึกดี
ถ้าผู้ใดมีเวลาเอาลูกมันไปท่อมไปเลี้ยงถึงจักหน่อยนี่ครับผมว่ามีกำไรแน่นอนครับ
มีกำไรแน่นอนพี่น้องแม่มันก็ใหญ่ยาวเนาะ
เพราะว่าลูกเพิ่นโตดีแม่นครับลูกโตดีครับ
เลี่ยมตัวดีครับพี่น้องเลี่ยมตัวดีแม่ก็สด ลูกก็งามอายุแค่14 วันสวยๆเชื่องเชื่องพร้อมเนาะ
แม่นครับ
ผู้เฒ่าเลี้ยงได้ครับพี่น้องไผมักง่วงงามอดีตง่วงเงินแสนละครับตัวนี้ 47,000 บาทเนาะเป็นราคาร้อง สวยๆสีสองฝั่งเหมือนกันนะครับเนาะ
เหมือนกันครับ
สีสองฝั่งเอาพี่น้องเบิ้งโคนหาง นี่สวยๆครับหางลามหลากดินเลยครับสีแดงสดนะครับพี่น้องสีแดงสด บ่มีจุดมีด่างจักจุดเลย
บ่มีครับ
เชื่องพร้อมพี่น้อง
แม่นครับ
47,000ครับกับแม่วัว แม่ลูกสวยๆครับ พี่น้องเบิ้งกะคัก เบิ้งหลังกำลังสิแตกครับพี่น้อง 47,000 บาทเอกสารใบหลอดมีครบ ไปมากงัวงามสวยๆแบบนี้ครับ เอาไปเป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์สวยๆเลย เอาชุดต่อไปครับผม
เบิดแล้วครับ
เบิดแล้ว
ครับ
<laughs> วันนี้มีทีเด็ดเป็นแม่ลูกครับพี่น้องแม่ลูกสองโคมแล้วก็หนุ่มหล่ออนาคตพ่อพันธุ์สองตัวครับพี่น้อง ยกได้แยกได้พี่น้องถ้ายก ทำเหมานี่ราคาพิเศษเลยเนาะ
พิเศษเลยครับ
คือถ้าเป็นชุดตั้งฟาร์มพี่น้องยกในราคาพิเศษเลยถ้ายกทั้ง4รายการ แถมต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีได้ลดได้หลายพร้อม
ลดได้หลายครับ
ลดได้หลายพร้อมเลยนะครับพี่น้องถ้ายกชุด
แสนนิดๆเบิดคอกนี่
ถ้ายกเบิดเนี่ยแสนนิดๆก็ตัวผูกับคุ้มเลยเนี่ย
แม่นครับแสนนิดๆแต่ แม่นครับ
ตัวผูตัวแรกครับพี่น้องกันว่าแสนนิดๆนี่กับพ่อซื้อแห้ง จักตัวละแสนนิดๆนี่1 2 3 4 6ตัวนี่
6 ตัว
ถึงตัวละหมื่นกว่าบาทอย่างนี้
ครับลองพิจารณาเอาครับผม
เอาปีหน้าเบิ่งเอาพี่น้องกันแสนนิดๆนี่ก็เป็นหาราคาที่น่าสนใจครับ
แม่นครับแม่นครับ ครับ
เอาสุดท้ายฝากเบอร์พี่น้องอีกนะครับผม
0616679720 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันครับผม
ครับผม Facebook อะ
เสนีปัสสาคำภาษาไทย
เสรีปัสสาคำเนาะหรือเขามาชมอยู่บ้านใดก็ครับ
แม่นครับ บ้านสงเปือยตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับผมเอาสำหรับคลิปนี้โชคมันครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ